สวัสดีครับ งานตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ วันนี้จะขอนำเสนอเครื่องตรวจที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ คือเครื่องตรวจ VO2 MAX เป็นเครื่องตรวจที่น่าสนใจอย่างไรนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ เครื่อง VO2 MAX นะครับ เป็นอีกชื่อหนึ่งว่า Cardiopulmonary Exercise Testing นะครับ หรือ ซี พี อี ที นะครับ เครื่องนี้นะครับ เป็นการทดสอบการทำงานของหัวใจและปอดขณะที่ออกกำลังกายนะครับ และสามารถวัดประสิทธิภาพการใช้ออกซิเจนในร่างกาย หรือเรียกว่า VO2 MAX ได้นะครับ ซึ่งสามารถทดสอบได้ทั้งผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงปกติหรือนักกีฬานะครับ เพื่อวัด VO2 MAX หรือสามารถช่วยในการวินิจฉัยแยกโรคของผู้ป่วยที่มีอาการเหนื่อยนะครับ เพื่อแยกโรคว่าเป็นโรคหัวใจหรือโรคปอดนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ ขณะนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการเอ่อเตรียมความพร้อมของผู้ที่จะต้องได้รับการตรวจนะครับ โดยการติดเครื่องมือวัดเอ่อคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ การตรวจนี้นะครับก็คือจะตรวจการทำงานของหัวใจนะครับ แล้วก็จะมีการวัดนะครับ ระดับการทำงานของปอด โดยที่จะตรวจสมรรถภาพปอดก่อนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการนะครับวอร์มนะ การวัดเองนะครับก็จะมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็มีตรวจระดับออกซิเจนในร่างกายนะครับ โดยที่วัดความอิ่มตัวนะครับของออกซิเจนด้วย มีเครื่องวัดความดันโลหิตนะครับ หรือเครื่องวัดความดันเลือดนั่นเองนะครับ
เต้นแบบ
ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็เตรียมตรวจสมรรถนะการทำงานของปอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมหรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าการเป่าปอดนะครับ
ไว้อย่างนี้นะคะอมแกนเข้าไปในปากอะจากนั้นหนูปิดจมูกให้พี่หายใจทางปากอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเสียงได้เลยนะคะ เริ่มต้นหายใจสบายๆนะคะ เข้าออกทางปากนะคะ เข้าออกสบายๆ อีกหนึ่งรอบค่ะพี่เข้าออกนะคะ เตรียมตัวนะคะอ่ะพร้อมสูดลึกค่ะ ดูด เป่าพุ่ง เป่า ยาวๆเอาออก
เมื่อตรวจสมรรถภาพปอดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเตรียมใส่หน้ากากให้แก่ผู้ที่จะได้รับการทดสอบนะครับ หน้ากากนี้จะเป็นหน้ากากที่สามารถ วัดระดับออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็นก๊าซที่ ใช้ในการทดสอบการทำงานของหัวใจและปอดนะครับ ต่อไปจะใส่หน้ากากแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการติด เครื่องมือที่จะวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อให้มีความแน่นนะครับ ป้องกันไม่ให้หลุดขณะที่จะ ทำการทดสอบนะครับ ต่อไปให้ผู้ที่ได้รับการตรวจนะครับขึ้นที่ลู่วิ่งนะฮะจะทำการใส่เครื่องตรวจนะครับที่หน้ากากเพื่อบันทึก ค่าออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์นะครับว่าขณะยังไม่ออกกำลังกายเนี่ยระดับค่าต่างๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะได้เปรียบเทียบขณะ ระหว่างก่อนออกกำลังกายและระหว่างออกกำลังกายได้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับก็จะบันทึกนะค่าต่างๆนะครับได้แก่คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับแล้วก็
จะให้ต่อไปจะให้อยู่นิ่งๆประมาณสองนาที หรือพักสบาย
ระดับค่าก๊าซต่างๆนะครับได้แก่ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับขณะ อยู่นิ่งก่อนนะครับตอนนี้
ๆอ่าต่อไปจะให้สูด ลึกเต็มที่เป่าพุ่งเลย
นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์จะมีการอธิบาย
อ่าแล้วพร้อมเมื่อไหร่สูดลึกได้เลยครับ
ผู้ป่วยเป็นระยะนะครับเมื่อเครื่องวัดระดับค่าต่างๆขณะอยู่นิ่งเพียงพอแล้วนะครับก็จะเริ่มเครื่องจะเริ่มทำงานนะครับแบบช้าๆก่อนนะครับเพื่อเป็นการวอร์มอัพนะครับหรือการอุ่นร่างกายของผู้ที่ที่ได้รับการตรวจนะครับ
จะเริ่มต้นความเร็วที่สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับ
ขณะที่ทดสอบเครื่องจะมีการเพิ่มระดับความเร็วและความชันของลู่วิ่งนะครับ
เขาบอกประมาณสี่สิบ
ตอนนี้ให้คะแนนความเหนื่อยเท่าไหร่ครับ สามนะครับ ความล้านะครับ ความล้าสาม เหลือนิดนึงประมาณหนึ่งนาที ถ้าไม่ไหวจับราวสีขาวได้เลยนะครับ จับราวแยกขาได้เลย
สติได้
ไม่ไหวครับ แยกขานะครับ
เรื่องมันพักผ่อนลง
เมื่อกี้ตอนก่อนที่จะ สี่ความล้าครับสี่เหมือนกันนะครับ
เอาเอาถ้าเริ่มเดินได้ค่อยเดินนะคะ
เดินได้ cool down อีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ
เมื่อผู้ที่ได้รับการตรวจออกกำลังกายสูงสุดแล้วนะครับ ก็จะต้องคูลดาวน์คือการทำให้ร่างกายคืนสู่ภาวะปกตินะครับ โดยการให้เดินช้าลงนะครับ เมื่อได้รับการทดสอบเสร็จนะครับ ก็จะหยุดการทดสอบและก็ให้ผู้ที่ได้รับการตรวจนะครับ มานั่งพักจนภาวะร่างกายเข้าภาวะปกตินะครับ โดยการวัด ชีพจร ภาวะเหนื่อย แล้วก็ความดันโลหิตนะครับ ให้อยู่ภาวะปกตินะครับ การทดสอบนี้เป็นการทดสอบด้วยการตรวจด้วยลู่วิ่งนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังมีการทดสอบอื่นนะครับที่วัด VO2 MAX นะครับ นั่นคือการทดสอบ ด้วยการปั่นจักรยานนะครับ การปั่นจักรยานนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถวิ่งได้คล่องนะครับ โดยเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่สงสัยโรคหัวใจหรือโรคปอดนะครับ ถ้า ท่านใดนะครับสนใจอยากตรวจ VO2 MAX นะก็สามารถติดต่อได้ที่งานตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะฮะหรือปรึกษาแพทย์ ที่ดูแลท่านได้นะครับ เพื่อส่งปรึกษาและมาตรวจ VO2 MAX นี้ได้นะครับ สวัสดีครับ